สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ โอเค ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีราศีกันย์ ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีเมษ แล้วก็ราศีตุล นะคะ วันที่เกี่ยวข้องกับคนคนนี้ก็จะมีวันอาทิตย์ วันพุธ วัน อังคาร อาทิตย์พุธอังคาร ราศีมี กันย์กรกฎสิงห์เมษ ตุลโอเค ประมาณนี้ โอเค อาจจะมีราศีเมถุนด้วยนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่ดูดีอะ รูปร่างหน้าตาภายนอกหรือบุคลิกลักษณะค่อนข้างจะดูดี แล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วย หน้าตาแบบ ออกแนวเห็นปุ๊บแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าหน้าตาดี <laughs> คือไม่ต้องพยายามมองให้ ไม่ต้องพยายามมองว่าคนนี้ดูดีหรือเปล่า คนนี้สวยไหม คนนี้หล่อไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นปุ๊บก็จะดูออกเลยอะว่า หน้าตาดี <laughs> เห็นปุ๊บรู้ปั๊บ แล้วก็มีเสน่ห์ แบบ น่าสนใจ น่าค้นคว้า มีแรงดึงดูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากรู้จักคนนี้จังเลย เขาจะมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ นิสัยใจคออะไรบางอย่างที่แบบ เฮ้ยคนนี้ทำไมมัน น่าศึกษา น่าค้นคว้าจังเลย มันเหมือนแบบว่าความคิดของเขาหรือการวางตัวหรือคำพูดหรืออะไรแบบเนี้ย มันมีอะไรที่ มันสามารถเรียนรู้แล้วไปต่อได้อะ คือไม่ใช่คนที่มองปุ๊บแล้วดูออกปั๊บว่าเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย ดูบุคลิกลักษณะของเขามีความน่าสนใจมีความลึกลับซับซ้อนนะคะแต่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในตัวเขาคนนี้เป็นคนค่อนข้างฉลาดนะแบบฉลาดแบบรู้ทันแล้วก็รู้ว่าควรจะวางตัวแบบไหนยังไงกับใคร กับคนแบบนี้เราควรจะวางตัวยังไงหรือกับคนอีกแบบนึงเราควรจะวางตัวยังไงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะรู้ทันคนอื่นอ่านใจคนอื่นเก่งแต่คนอื่นเนี่ย ค่อนข้างจะอ่านใจเขายาก เพราะว่าเขามีความคิดหรือพฤติกรรมอะไรที่ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนะคะ อาจจะเป็นดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้นะแต่ว่าเรามองว่ามันก็ไม่เชิงเจ้าชู้อะแต่เขา ด้วยความที่เขาดูเป็นคนมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดมากกว่า บุคลิกของเขาอะค่ะบุคลิกของเขาอะมันดูเหมือนแบบ มันดูเป็นคนเจ้าชู้อะดูเหมือนเจ้าชู้ดูกลุ้มกลิ่มดูแบบมีลับลมคมในอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆเรามองว่าเขาก็ไม่ได้แบบเจ้าชู้อะไรขนาดนั้นนะ แล้วเป็นคนที่ จริงๆจิตใจดีนะเขาเป็นคนใจดีเป็นคนมีน้ำใจคนหนึ่งเป็นคนที่เวลารักใครก็คือเหมือนเป็นคนคลั่งรักอะ ค่อนข้างคลั่งรักค่อนข้างที่จะแบบเต็มที่กับความรัก หมกมุ่นในเรื่องของความรัก ในกรณีที่เวลาเขามีความรักนะในกรณีที่เวลาเขามีแฟนมีคนรักอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะเต็มที่ค่อนข้างจะเป็นคนรักที่โรแมนติกด้วยซ้ำ โรแมนติกนะคะเอาใจเก่ง ขี้อ้อน โอเคทีนี้ขอดูหน่อยว่า แล้วตอนนี้นะคนคนนี้นะคะเขา คิดถึงคุณ เขาคิดถึงเรื่องอะไร Eight of Pentacles Ten of Pentacles Nine of Swords Two of Pentacles สิ่งที่เขากำลังคิด เขาคิดที่จะ เรารู้สึกว่าเขากำลังมีความรู้สึก แบบเหมือนมีไฟในตัว อยากจะ จริงจัง อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะลงหลักปักฐานกับใครสักคน ซึ่งใครคนนั้น เขามองว่าเป็นคุณ ตอนนี้มันอยู่ในช่วง กระบวนการนะคะช่วง กำลังเตรียมกำลังทำกำลังลงมือ สร้างในสิ่งที่ คิดในสิ่งที่หวัง เช่นถ้าเขาคิดที่จะสร้างครอบครัวคิดที่จะแต่งงานคิดที่จะแบบมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับคุณเนี่ย เขาก็วางแผนไว้แล้วว่าโอเคก่อนจะแต่งงานจะต้องทำอะไรแล้วจะต้องมีการงานมีการเงินที่มั่นคงจะต้องมีนู่นจะต้องมีนี่ต้องมีบ้านต้องมีรถหรือต้องมีเงินต้องมีอะไรแบบเนี้ยคือวางแผนเอาไว้แล้วแล้วก็อยู่ในกระบวนการที่ กำลังหากำลังทำกำลังทำให้มันเกิดขึ้นจริง เขาคิดจริงจังกับคุณนะสิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนเนี้ย เขาคิดเรื่องอะไรเขาคิดเรื่องที่ว่าเขา จะทำให้คุณเห็นอะเขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหน แล้วมีความมุ่งมั่นมากๆด้วย เขาจะไม่พูด แต่จะใช้การกระทำจะใช้ ให้คุณเห็นเองอะจากสิ่งที่เขาได้ทำออกมาหรือว่าการกระทำแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลา เขาจะไม่มาพูดมาบอกคุณว่าเขาจะทำ อะไรให้คุณบ้างเขาจะทำแบบนี้1 2 3 4อะไรเงี้ยไม่มีการพูดไม่มีการบอกมันเหมือนแบบมันเป็นแค่ลมปาก แต่เขาจะใช้ การกระทำและมันอาจจะต้องใช้เวลาคุณจะเห็นเอง แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณจะไปเห็นเองในเมื่อวันเวลามันผ่านไปอะค่ะพอมันผ่านไปสักพักหนึ่งอะคุณจะเริ่มเห็นอะไรชัดเจนขึ้นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วคุณจะรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ย เขาแพลนเอาไว้แล้วเขาตั้งใจเอาไว้แล้วตั้งแต่แรกแล้วเขาจะค่อยๆทำแล้วเขาก็จะทำได้จริงด้วย กรณีนี้นะมันเป็นได้สองกรณีก็คือว่าถ้าคุณกับเขาอะเลิกลากันคุณกับเขาเป็นแฟนเก่าเป็นคนรักเก่าหรือคนคุยเก่าที่เลิกลากันไปอะมันจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่และจริงจังกว่าเดิมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีการ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แต่การเริ่มต้นครั้งนี้การ กลับมาคบหากันหรือมาคุยกันครั้งเนี้ย มาแบบจริงจังมาแบบ ตั้งใจที่จะคบเพื่อที่จะลงเอยไม่ได้คบแบบคุยไปเล่นๆไม่ได้คบแบบคุยไปวันๆแต่มีความชัดเจนในใจแล้วนะคะจะมีคอมมิชเมนต์เกิดขึ้นชัดเจนและจะมีการแบบพูดคุยปรับความเข้าใจมีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าคุณสองคนไม่ได้เลิกลากัน เป็นแฟนกันอยู่หรือคบหากันอยู่หรือเป็นคนคุยกันอยู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันจะจบสถานะที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยแต่ว่าจะได้สถานะใหม่ที่ดีกว่าเดิมที่มีความมั่นคงกว่าเดิมและชัดเจนกว่าเดิมนั่นหมายความว่าถ้าคุณสองคนเนี่ยเป็นคนคุยกันอยู่มันจะจบสถานะคนคุยแล้วเปลี่ยนกลายไปเป็นแฟนหรือถ้าเป็นแฟนกันอยู่ก็อาจจะจบสถานะแฟนแล้วกลายไปเป็นสามีเป็นภรรยาหรือเป็นคนรักที่แบบว่าอยู่กินกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะจะเป็น ชายหญิงชายชายหญิงหญิงหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ปรับได้ตามเรื่องของคุณเลยปรับได้เองนะคะก็สมัยนี้ LGBTQ ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้สามารถแต่งงานกันได้สามารถใช้เป็นครอบครัวกันได้นะคะมันก็ไม่แปลกไม่เป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถปรับให้เข้ากับเรื่องของคุณได้นะคำทำนายนะคะ โอเคนี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดถึงคุณนะคะคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องการวางแผนการสร้างครอบครัวการ ได้ลงหลักปักฐานกับคุณการคบหาคุณแบบจริงจังอะไรแบบนี้นะคะแล้วเขาได้คำตอบในใจแล้วเขาชัดเจนในใจแล้วว่าทุกอย่างมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะโอเคจบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ